อย่างนั้นเลยเนาะ <laughs> ทักทายจากนอร์เวย์ค่ะ นอนกันหรือยังเนาะ มาแป๊บๆนะคะ ขอแชร์ไปที่ YouTube ก่อนนะคะ <coughs> ทำยังไงเนาะ อยากมีผู้ติดตามครบ อุ๊ย <laughs> อยากมีผู้ติดตามครบ 10,000 ในเฟซ แล้วก็ 20,000 ใน YouTube นะคะ <laughs> อยากมีผู้ติดตามเยอะแต่ เอ้า อะไรนี่ แต่คลิปไม่ทำ ทำอยู่เด้อ ทำอยู่เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ <coughs> ตามหัวข้อเลยเนาะ <laughs> อยากคุย อยากคุยหาเรื่องมาคุยค่ะ ที่นอร์เวย์ฟ้องร้องกิ๊กได้ไหมคะ ฟ้องร้องชู้ได้ไหม ฟ้องร้องเอาค่าเสียหายได้ไหม เหมือนที่เมืองไทยเนาะ ใครมี <coughs> ซุกไว้เนาะ ก็แย่หน่อยเนาะประเทศไทย ฟ้องร้องกันนะคะ ที่นอร์เวย์ที่รู้มา เข้าเรื่องเลยดีกว่า เดี๋ยวคนจะหาว่าป้าย่ารำรี้รำไร <laughs> ที่นอร์เวย์ฟ้องร้องไม่ได้นะคะ ฟ้องร้องก็ไม่ เขาไม่รู้เขาจะฟ้องร้องไปทำอะไรอะเนาะ นี่ นั่นแหละค่ะ <coughs> เขาไม่ได้ฟ้องร้องแบบค่าเสียหายอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนาะ ถ้าเขาไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว เขาก็แค่คุยกันนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน เขาก็จะให้ไปปรับความเข้าใจกันก่อน กับนักจิตวิทยาครอบครัวอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ไปคุย อันนี้ที่ป้าย่ารู้มานะ <laughs> พูดเหมือนแบบมีประสบการณ์ ไม่มีประสบการณ์นะคะ ยังไม่ได้แยกกันอยู่กับสามีนะ แต่ว่า <coughs> แบบรู้มาว่าเขาให้ไปคุยก่อนนะคะ คุยกันตกลงกัน อยากแยกกันอยู่จริงๆไหม หมดปรับกันไม่ได้แล้วใช่ไหม อะไรอย่างงี้เนาะ เขาถึงจะแบบให้แยกกันได้อะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็ไม่ใช่ว่าบังคับให้เราอยู่ด้วยกันต่อนะ แค่คุยนะคะ สวัสดี 4 ล้านคนค่ะ จาก YouTube แล้วก็จาก 2 ล้านคนจาก Facebook <laughs> อยากมีเรื่องคุยเฉยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาหัวข้อไหนมาคุยเนาะ พอดีทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ป้าย่าก็เลยเอาเรื่องนี้แหละมาคุย ลงคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้ที่เฟซ แม่ย่า ตั้งแต่เป็นไข้ยังไม่ได้ไปหาแม่ย่าเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นไข้ <coughs> ได้ 3 อาทิตย์นี้มั้งเนาะ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ จะเข้าอาทิตย์ที่ 3 ยังไม่ได้เจอแม่ย่าเลย นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตกลงกันแยกกันอยู่นะคะ ปีหนึ่งที่นอร์เวย์เนาะ ยังไม่เคยเห็นใครฟ้องร้องนะคะ หรือว่าใครมีฟ้องร้องแล้วมาเล่าให้ป้าย่าฟังเป็นความรู้นิดนึงนะคะ เผื่อมีประสบการณ์ จะได้ฟ้องร้องลุง <coughs> สบายดีกันบ่น้อ ไม่ค่อยได้ลงคลิปที่ YouTube เลยนะคะ วิวมันไม่ดี มันเลยท้อเนาะ <laughs> วิวที่ YouTube ไม่ดีเลยก็เลยท้อ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาทักทายป้าย่าหน่อยเด้อ <coughs> ป่วยก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้ว ก็เสียงก็กลับมาแล้ว แต่ว่ายังเหนื่อยยังหายแบบว่าเวลาทำงานเนาะ มันก็ยังแบบเหนื่อยอยู่ต้องนั่งพักอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ เมื่อวานไปขับรถนะคะ ไปเรียนขับรถทางไกล มันก็เผลอแบบวูบอ่ะ เพราะว่าเหนื่อยขับทั้งวัน เราไปครูนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปกับที่โรงเรียนอีกคันหนึ่ง ก็ผลัดกันขับแซงอะไรเงี้ยเป็นหลัก เขาสอนใหม่หมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ที่นอร์เวย์อ่ะ ทั้งที่ป้าย่าก็ขับที่ไทยมาแล้วนะ แต่ขับออโต้นะคะ แต่มาอยู่เนี่ยลุงแกบังคับนะคะ ให้ป้าย่าขับเกียร์กระปุกนะ <laughs> ยากอยู่เด้อเกียร์กระปุกที่นอร์เวย์ไหนจะเลนขวาอีกเนาะ เพราะเราเอาเลนซ้ายมา นั่นแหละค่ะ <coughs> ส่วนใหญ่ที่นอร์เวย์เนาะ ป้าย่าที่ป้าย่ารู้มาแบบอ่านในส่วนของคนอื่นๆมาอย่างเงี้ยเนาะ เป็นประสบการณ์ของคนอื่น เขาไม่ค่อยฟ้อง ไม่ฟ้องกันเลยนะคะ ก็คือตกลงกัน ใครจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอะไรก็คุยกันไป นอกจากตกลงกันไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับลูกอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงให้คนอื่นมาช่วยตัดสินอย่างนาบอะไรอย่างเงี้ย ใครจะได้รับเงินค่าเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็หักบัญชีคนใดคนหนึ่งไปในแต่ละ สมมุติว่า <coughs> ครอบครัวเนี้ยแม่ได้รับสิทธิ์ของการเลี้ยงลูกเงี้ย พ่อก็ต้องจ่ายเงินให้แม่ เดือนละเท่าไหร่ไม่รู้ เหมือนลุงอะชีวิตของลุงแล้วกัน <laughs> อย่าไปบอกแกนะ ก็ลุงเลิกกับแฟนเขานะคะ แฟนนะคะไม่ใช่เมียนะ <laughs> ก็ตั้งแต่ลูกเขายังเด็กอยู่นะคะ 7-8 ขวบเนาะนั่นแหละ เขาก็ ไม่ได้ฟ้องกันเรื่องมีชู้อะไรอย่างนี้นะคะ แยกกันอยู่นะคะ แยกกันอยู่แล้วก็ตกลงกันว่าใครจะเลี้ยงลูกอะไร ใครจะได้สิทธิ์ในการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย เขาก็จะคนละครึ่งค่ะ เขาก็จะคนละครึ่งอยู่กับพ่อครึ่งอยู่กับแม่ครึ่ง แต่พอลูกโตแล้วอะลูกเขาถึงตัดสินใจที่สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่กับใครนะคะ ตอนนั้นลูกชายอายุ12หรือ13นี่ละมั้งป้าย่าจำไม่ผิด จำ <coughs> เขาก็บอกจะอยู่กับพ่อนะคะ เขาเลือกที่จะอยู่กับลุง นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้ไปอยู่กับแม่เขาเลย ก็อยู่กับพ่อตลอด แล้วก็ ถ้าตกลงกันไม่ได้อย่างเงี้ย ต้องมีการใช้ทนายนะคะ เนาะ การใช้ทนาย <coughs> ทนายเขาก็จะสั่งพอลุงชนะอย่างเงี้ย คนที่แพ้ต้องจ่ายค่าทนายให้เขาเนาะ เขาก็เลยนั่นแหละ จ่ายค่าทนายให้ลุงนะคะ พูดเรื่องหย่าฟ้องหย่าเนาะ มาพูดเรื่องลูกได้ยังไง ไม่มีคนมาชวนคุยเลยค่ะ สบายดีกันไหมคะ ที่ไทยประมาณ4 ทุ่มแล้วเนาะ พอดีขึ้นป้าย่าก็อยากทำคลิปนะคะ ยังจะยึดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็เกี่ยวกับวีซ่านะคะ เกี่ยวกับ <coughs> การขอวีซ่า วีซ่าถาวร วีซ่าเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็ สวัสดีค่ะ คุณสุมนทา เพิ่งเข้ามาค่ะ คุยเรื่องอะไรคะ คุยเรื่องฟ้องร้องชู้ค่ะ <coughs> พอดีเห็นที่เมืองไทยฟ้องร้องกัน6 ล้านนะคะ ก็เลยเอาหัวข้อนี้มาคุยที่นอร์เวย์นะคะ ว่ามีการฟ้องร้องชู้ได้ไหมเนาะ นั่นแหละค่ะ คุณสุมนทาขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายนะคะ <coughs> ไม่มีคนชวนคุยป้าย่าก็คุยแป๊บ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 คนเดียวเนาะ อยากให้คุยเรื่องหัวข้ออะไรเกี่ยวกับนอร์เวย์เสนอมาเลยนะคะป้าย่าจะตอบสนอง <laughs> ที่สวัสดีค่ะที่ YouTube อย่างเงี้ยเนาะถ้าเราไลฟ์พร้อมกันอย่างเงี้ยเราก็มันก็ ไม่ดีเหมือนกันเนาะถ้าไลฟ์ใน YouTube ก็น่าจะ YouTube ไปเลยดีกว่าไหมเนาะหรือไม่ก็ถ้าไลฟ์ในเพจก็จะเพจไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ ว่าไหมคะ <coughs> ไม่ได้บอกใครล่วงหน้าไว้ค่ะว่าจะไลฟ์เพราะว่า ตั้งแต่ไม่สบายก็ไม่ค่อยไลฟ์ประจำเลยนะคะก็เลย เนาะ เดี๋ยวต่อไปจะต้องแจ้งแล้วว่าเออวันนี้จะไลฟ์อยากมาทักทายอะไรอย่างนี้นะคะ <coughs> ตอนนี้ที่นอร์เวย์4 โมงนะคะ4 โมงเย็นแล้วก็อากาศข้างนอกหนาวมากนะคะ-24ค่ะที่บ้านป้าย่านะ-24ลุงบอกว่าอู้หนาวมากเลยวันนี้นะคะผิงไฟทั้งวันนะคะ ก่อไฟทั้งวัน ลุงดูบอลอยู่ สวัสดีค่ะทักทายกันได้นะคะ วันนี้ป้าย่าก็ได้หลานสมาชิกใหม่ได้หลานสาว ไม่มีใครทักทายเดี๋ยวป้าย่าไปแล้วดีกว่าเขินจังไม่มีคนคุยด้วย <coughs> ที่ YouTube ก็เยอะเนาะ แต่ไม่มีคนชวนคุยเลย เมื่อกี้กินข้าวเย็นไปแล้วค่ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดหมูเนาะทอดหมูสามชั้นของโปรดลุงแล้วก็ หมกหน่อไม้ แซ่บๆแต่ก็ไม่ได้มากินให้ดูนะคะ กลัวแบบว่ากินไปด้วยคุยไปด้วยอ่ะมีพี่หลายคนก็บอกโอ๊ยทำไมถึงคุยไปด้วยกินไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ทำ เงียบเลยเนาะ ไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวจะได้โทรหาหลานสาว <coughs> สวัสดีค่ะคุณทีม <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาทักทายค่ะ ปกติที่เฟซเนี่ยจะเยอะมากนะคะ ที่เข้ามาคุยกันเนาะแต่ก่อนที่ป้าย่าจะป่วยหายป่วยอะเนาะ <coughs> อ๋อก่อนไลฟ์ตอนนั้นเนาะแต่ตอนนี้เงียบเลย เงียบเลย ไม่มีคนมาทักเลย-24คือหนาวคักแท้หนาวคักจ้า ขนาดอยู่ในบ้านก็เสื้อสองตัวนะคะ แล้วก็เปิดแอร์ความร้อนแล้วก็ก่อไฟนำเด้อจ้า ลุงไม่ห่างจากไฟเลยนะจ๊ะ นั่งตลอดเลย <coughs> อยู่ฝรั่งเศสเหรอคะ คุณสุมนทาอุ้ยเนี่ย อยู่ฝรั่งเศส1 องศาค่ะวันนี้อุ้ยดีจังเลยค่ะป้าย่าก็เห็นเนาะในคลิปของคนที่ฝรั่งเศสอ่ะอุ้ยทำไมดีจังเลย มีแดดแล้วก็หนาวเล็กน้อย <laughs> ที่นี่อะถ้าวันหยุดอย่างเงี้ยอยู่บ้านค่ะไม่ออกไปไหนเลยมันหนาวอะเนาะขี้เกียจแต่งตัว เพราะว่าแต่งทีก็เป็นมัมมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ คุณสุมนทา คนบ้านเฮาบ่เนาะนี่เนาะหนาวคักแท้นี่แม่นอยู่เด้เนาะ <coughs> เล่าเรื่องที่ฝรั่งเศสให้ฟังหน่อยค่ะ อยากรู้ <laughs> คุณทีม สวัสดีเด้อจ้า สบายดีไหมคะ <coughs> ออกวันเสาร์จ้า วันอาทิตย์ไม่ออกใช่เนาะที่นี่ก็เหมือนกันนะจ๊ะ วันอาทิตย์เขาหยุดเนาะหยุดทุกห้างเลยนะคะ แต่วันเสาร์เขาเปิดอยู่ เอาคนบ้านเดียวกันตัวป้ายากับคนชัยภูมิเด้อจ้า <laughs> บอกเรียงคนชัยภูมิเหรอ ดีใจตัวเนาะอยู่อำเภอใดจ้า ป้ายาอยู่บ้านแท่นเด้อจ้า อยู่ฝั่งขอนแก่นจ้า อยู่เยื้องไปทางขอนแก่นจ้า <coughs> ติดหนองเรือ ขอนแก่นไปทางนู้นเนาะ อันไปตลาดไปหยังก็ไปแต่ทางขอนแก่นจ้า โอ้ย อยู่แก่งค้อบ่จ้าโอ้ยใกล้บ้านสั่นห่างบ้านป้ายาไป30 กิโลจ้า อยู่ทางบ้านหนองคูบ้านเตาพุ่นจ้ารู้จักบ่ <laughs> ใกล้กันตัวนี้อยู่แก่งค้อ <coughs> โอ้ยดีใจเนาะมีคนบ้านเดียวกันมาทักทายแหมเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะคุณสุมนทาอยู่ฝรั่งเศสนะจ้า อยู่ไอ้ YouTube คนก็เยอะเยอะเด้เนาะ ตั้ง 5 ล้านคน <laughs> คุณทิมทักมาแล้วก็หายไปไหนเนาะยังอยู่บ่จ้า มีสบายดีค่ะ ติดตามตลอดอยู่จังหวัดค่ะที่นี่น่ะพิษณุโลกอุ้ยขอบคุณค่ะคุณทิมจำได้นะคะคุณทิม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยแต่พักหลังนี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ <coughs> ว่าร่างกายดีขึ้นก่อนก็จะกลับมาทำคลิปเนาะเลี้ยงลูกค่ะ ลูก4 ขวบ โอ้ ลูกสาวหรือลูกชายคะ4 ขวบนี่กำลังเลยเนาะวิ่งตามเนาะ <laughs> ดีนะคะ มีลูกป้าย่าไม่มีลูกนะคะ อยู่ที่เนี่ย พอยังคิดอยู่ว่าคนมีลูกเขาเก่งกันจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีลูกเรายังเหนื่อยนะ บางที <laughs> เลิกงานมาเหนื่อยเลยนะคะ ต้องมาทำงานบ้านอีกอย่างเงี้ยทำกับข้าวทำงานบ้านคนที่เขามีลูกอะเนาะป้าย่าก็คิดนะอุ๊ยทำไมคนมีลูกเนี่ยเขาเก่งจังเลยอะไหนจะลูกไหนจะแรงง่ายอีกเนาะมันยากอยู่เด้ <coughs> ปากแห้งๆจ้า เอามือถือไปวางหลังอันนี้ไหมหลังแก้วน้ำไหมแกเอาแก้วน้ำมากินบ่ได้เด้บัดทีนี้ <laughs> พิษณุโลกก็หนาวเหรอคะคุณทีม บ้านเราหนาวกำลังดีเนาะไม่เหมือนที่นี่นะจ๊ะ หนาวคักจ้ะ ไปดูปล่องไฟบ้านหลังไหนนะ หลังคาก็จะมีแต่ควันขึ้นเลยนะคะ จริงๆ ถ้ามีแดดเนาะวันนี้แดดดีดีกับเมื่อวานนะจ๊ะ ถ้ามีแดดก็จะไม่มีก็จะหนาวมากจะ-24นะคะ วันนี้เนาะนั่นแหละค่ะ อยู่มา7 ปีแล้วจ้า <laughs> อยู่กับหิมะมา7 ปีแล้ว หนาวกว่าปีที่แล้วเนาะบ้านเราเนาะคุณทิมเนาะ <coughs> พูดไปแล้วเหรอเนาะหัวข้อที่ฟ้องได้ฟ้องไม่ได้ เพราะว่าบางทีอ่ะ <coughs> พอเราขึ้นหัวข้อแล้วเราไม่พูดอ่ะเขาก็จะมาว่าเราอีก เราพูดไปแล้วเนาะพอๆกันเลยจ้าเหรอจ้าอุ้ยดีใจจ้าได้รู้จักกันเนาะได้ทำช่องไหมจ๊ะให้ป้าเอิญว่าจังใดเนาะ <coughs> อยู่ทางนู้นก็ดีเนาะ มันไม่หนาวมาก จะปลูกผักปลูกอะไร บางคนก็ยังกินผักปลูกข้างนอกได้อยู่เลยเนาะ ป้าย่าไปเห็นคลิปเขาอะ ของคนที่ฝรั่งเศสอะ ฝรั่งเศส เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> บ้านเราหนาวกว่าปีที่แล้วอีกใช่ไหมคะคุณทีม <coughs> ขอบคุณที่กดไลค์ <coughs> ให้นะคะ เบิ่งบอล เบิ่งบอล พี่สาวอายุเท่าไหร่จ๊ะ เอิ้นป้านำลูกก็ได้เด้อจ้า พี่ 48 ปีนี้จ้า <laughs> เฒ่าแล้ว อายุ 48 ปีนี้จ้า แต่ก่อนว่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เนาะ <coughs> เอิ้นโตว่าป้า ป้า เพิ่นก็ว่าคือป้า ป้า แต่มันก็เฒ่าแล้วเนาะ แต่ว่าก็คิดมาคิดไป เออเนาะ เฮาคือเอิ้นเจ้าของว่าป้า ก็พอดีมีหลานเนาะนี่ ตอนนี้เขาเป็นบ่าวแล้วเด้ เขาบ่นำเฮาแล้ว ก็เลยป้ากับลุง ป้ากับลุงมาตลอดจ้า เป็นพี่หนู 2 ปีเองค่ะ โอ้ย ก็บ่แม่น เอิ้นป้านำลูกแล้วกันเนาะ <laughs> อยากไปเที่ยวฝรั่งเศสจังเลย อยู่เมืองใดเนาะ อ๋อ ของป้า 18 ของหนู 19 ของป้า 18 แต่ว่า 18 ปีเถาะ ครบ 48 ปีนี้เนาะ นั่นแหละจ้า ฮอดเดือนสิงหานี่ก็ครบแล้วจ้า ดูสวยและสาวอยู่ โอ้ย น่ารัก ขอบคุณค่ะคุณทีม <laughs> ดูสวยและสาวอยู่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <coughs> เห็นในคลิปหลายๆ คลิปเนาะ ของเมียฝรั่งเนาะ เกิดมะโรง ป้าย่าเกิดปีเถาะนะจ๊ะ เขาบอกว่าให้ติดต่อฝรั่งให้แหน่ ว่าติ เออ แต่แปลกของป้าย่าไม่ค่อยมีคนมาบอกว่าให้ติดต่อให้เนาะ <laughs> มีหลังไมค์ไหมก็มี แต่ก็ไม่ค่อยมีแบบติดต่อให้หน่อยอะไรเงี้ย บางเพจเขาขึ้นเลยเนาะว่าเพจนี้ไม่รับติดต่ออะไรเงี้ย <laughs> <coughs> ไปหาในไอ้เว็บโลดเนาะจ้า มันง่ายแหม เลือกได้พร้อม <laughs> ให้เพิ่นติดต่อให้ก็จักเพิ่นสิรู้จักดีบ่ แม่นบ่จ้าเนาะ บางทีอะ เฮาก็บ่ได้รู้จักคนเยอะอิหยังซี้ ข้างบ้านนี่ยังไม่รู้จักกันเลยค่ะ หมกบ้านไผหมกบ้านมัน บ่ออก คนอยู่ที่นี่บ่ออกบ้านจ้า นั่นล่ะ จักเคิ่งชั่วโมงก็สิไปแล้วเนาะ <coughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทุกคนเนาะที่เข้ามาทักทายเนาะจ้า อยู่ติดสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ บาเซล แม่นบ่ สวิตเซอร์แลนด์ โอ้ คือดีแท้ เพิ่นเว้าภาษาหยังหื้อล่ะ สวิตเซอร์แลนด์แหม <coughs> เพิ่นนั่น เพิ่นเว้าฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน อิหยังซี้บ่ <laughs> ปีเดียวกับลูกสาวเลย โอ้ย เหรอคะ <laughs> คุณทีม มีหลานแล้วบ่จ้า คุณทีม ถ้าอย่างนั้น เนาะ <coughs> บาเซล เหมือนชื่อเมืองที่เบลเยียมเลยเนาะ ป้าย่าอยากไปเที่ยวเนาะ อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน ที่แบบแดดมันดีๆ แต่ลุงไม่ชอบไป ลุงชอบไปเมืองไทย <laughs> Thailand only <laughs> ลุงอะไปไทยเท่านั้น ชวนไปไหนก็ไม่ค่อยอยากไป มีปีที่แล้วอะ พาป้าไปเที่ยวอยู่บัลแกเรียเนาะ นั่นแหละค่ะ เป็นครั้งแรกที่ไปต่างประเทศด้วยกันกับลุง นั่นแหละ นอกนั้นก็กลับไทย กลับไทย กลับไทย อ่ะ แสดงว่าแมนซิตี้ได้มาอีกแล้ว 2-0 Holland igen.
Tre.
Tre? Uff, Holland.
Holland 3.
Tactic.
Ja.
ลุงดูบอลจ้า คนฝรั่งเศสเว้าฝรั่งเศสค่ะ โอ้ย เว้ายากเนาะ Bonjour <laughs> ป้าย่าเคยเกือบจะได้ไปอยู่เบลเยียมนะจ๊ะ <laughs> บ่เคยเว้าให้ไผฟัง คนที่เบลเยียมเขาก็เว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะ Bonjour Bonjour เว้าเรื่องฟุตบอล ลุงเบิ่งบอลนะจ๊ะ นักฟุตบอลมาจากนอร์เวย์กำลังดังเลย <coughs> ชื่อฮาลันนะจ๊ะ ของแมนซิตี้ เว้ายากเนาะ ฝรั่งเศสกับไอ้เยอรมันนี่ก็ยากเพิ่นว่าน่ะ นอร์เวย์ก็ยากบ่ก็ยากอยู่เนาะ แต่บังเอิญเฮาอยู่นี่ เฮาใช้ภาษานี่มันก็พอได้เนาะ แต่ว่าอั่นฝรั่งเศสแหม มันยากเด้ <laughs> แม่นเด้เนาะ คนฝรั่งเศสเว้าฝรั่งเศส แต่ว่าคนทางเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ อะไรพวกนี้เนาะ เขาเว้าหลายภาษาเนาะ <coughs> คุณแม่ทีม ต้องเรียกคุณแม่ทีมแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ง่วงเหรอคะ ดึกเด้อ 4 ทุ่มกว่าแล้ว Pa ya ไปแล้วดีกว่าเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ น้องมน เรียกน้องสุมนทาหรือเปล่า <laughs> เข้ามาทักทายกันเนาะ ดีใจหลายๆ จ้า เข้ามาทักทายอันอินบ็อกซ์ Pa ya แหน่เด้อ อยากเว้านำ จะได้มีว่า โอ้ มีพี่น้องอยู่อันฝรั่งเศส ว่าเนาะ <laughs> บ้านก็อยู่ใกล้กันเด้ แก้งคร้อ <coughs> ไปแล้วเด้อจ้า ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามาทักทายกันเนาะ แม่ทีมด้วยเด้อจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่ตามตลอดเลยนะคะ ส่งกำลังใจตลอดเลยเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs> ไปเบิ่งบอล ไปเบิ่งบอล ปิดจั่งใดเนาะบัดทีนี้